สวัสดีครับณัฐภูเบศรนะครับถึงกลุ่มธรรมะโลกทิพย์วันนี้ผม จะมาเล่า เรื่องราวของความฝันอีกเช่นกันนะครับโดยที่ เป็นความฝันที่เกี่ยวกับ ผีมาผ่าน นะครับโดย มันไม่มันจะเรียกว่าผีหรือว่าคุณไสยก็ได้นะครับ แต่ว่าความที่ว่ามันเป็นความฝันเนาะ ก็เหมือนเดิมว่าอย่าถือสาเรื่องความฝันถือว่าผมเล่าให้ฟังสนุกสนุกก่อนนอนแล้วกันนะครับ ถือว่าได้ฝันว่าได้พบกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งเป็นสุภาพสตรีนะครับมาในสภาพที่ดำไปหมดทั้งตัว ใบหน้าแย่ไปหมด ก็ บอกว่าก็ให้มานั่งข้างหน้าจันนนท์แล้วก็ ถือพานดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ไหว้ครูก่อนแล้วก็ เสร็จแล้วอาจารย์นนท์ก็ได้ บอกผมบอกว่า ต้อง เตรียมน้ำมนต์นะแล้วก็ ต้องให้ คุณผู้หญิงคนนี้กล่าวคำตามหนิงหนิงพูดนำเลยโดยที่ต้องขอ พระบารมีจากองค์ที่สูงสุดนะครับไม่งั้นไม่ผ่าน นั้นนี้ ก็คุณพี่ก็พูดตามระหว่างนั้นก็ สะอึกสะอื้นร้องไห้ไปด้วยด้วย แล้วจันนท์ก็ได้ เป่าไหว้คาถาแล้วเขียนเอาน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ขึ้นมาแล้วก็เอาไม้ครูเนี่ย เขียนยันลงไปในน้ำมนต์นะนะเขียนยันผมเห็นแล้ว ว่ามีลักษณะมือก็สั่นหน่อยๆเกร็งๆนะครับแล้วก็เขียนยันอะไรไม่รู้ผมก็พยายามจะดูแต่ผมดูไม่ออก พอ เขียนเสร็จก็เอาน้ำมนต์มาลด แล้วก็ได้ เอามือเนี่ย ลากอะไรบางอย่างออกจาก หลังของพี่เขาแล้วก็โยนออกไป ทำอยู่สามครั้ง นะแล้วก็หันมาทำอยู่พักหนึ่งอะทำอะไรอย่างเป่าคาถานู่นนี่นั่นหลายอย่าง ก็ ปรากฏว่าพักหนึ่งก็ปรากฏว่า แกก็หันมาบอกผม นะครับบอกว่าให้ คุณสุภาพสตรีท่านนี้ ไปขอบารมีของครูบาอาจารย์ ที่อยู่สูงที่สุด คุณพี่ผู้หญิงท่านนี้โดนดวงจิตดวงวิญญาณบางดวง ผ่านเข้ามาเพราะคุณพี่เคยไป อธิษฐานหรือว่าไปเข้าพิธี ที่เขาเรียกว่าระเบิดจิต หรือการเปิดจิต มันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้เด็ดขาดนะครับท่าน ใครที่เขา บอกพวกเราให้ไปเข้าพิธีอะไรบ้าๆบอๆ พวกเราหยุดทุกอย่างที่จะต้องไปเข้าพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าพิธีกรรมบางอย่าง พอเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีคาถาอาคมมันมีการกล่าวคำอธิษฐานบางอย่างมันมีการทำอะไรบางอย่างอยู่ก่อนแล้วแล้วก็พอเข้าพิธีปั๊บเรากลายเป็นเหยื่อทันที แต่สิ่งที่ผมจะพูดแค่โมเมนต์เดียวจุดเดียวคือ ทำไปแล้วมันไประเบิดจิตหรือเปิดจิต พอเราไปรับขันรับพานหรือว่าไปกล่าวคำอธิษฐานตามเขาผิดๆถูกๆปรากฏว่า จิตมันเปิดทันทีแล้วสารพัด สารพัดดวงจิตเนี่ยมันจะผ่านเข้าร่างเราได้ตลอด เพราะฉะนั้น มันมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่เป็นดวงจิตไม่ดีเนี่ยมันแฝงเข้ามาในร่างพี่เขา <coughs> ทำให้พี่เขานอนไม่หลับเลย ผอมแห้งน้ำหนักลดไปเยอะมากไม่เป็นการเป็นงานตอนคืนตื่นมากลางดึกผีอ่ะมันตื่นมากลางดึกนะฮะ ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนถึงเช้าทำงานไม่ได้ มันเอาถึงตายเลย มันมันแย่มากไอ้ของพวกนี้มันมันมันไม่รู้จะอธิบายมันไงก็ปรากฏว่า เอ่อไล่มันไป นะครับ ตอนนี้พอไล่ไปสักพักหนึ่งก็จันนนท์ก็ชี้ผม ดูให้หันไปมองหน้าพี่เขาพี่เขากลับไปนั่งที่แล้ว เพราะว่าหนึ่งดูหน้าพี่เขาเปลี่ยนไปเลย นะครับหน้าพี่เขาเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือมาผ่องใสขาวใสเหมือนเดิมนะครับเวลาแป๊บเดียวเองแล้วก็ดูยิ้มได้เบิกบาน นั่นคือ สิ่งที่อยากให้พวกเรา จดจำไว้ว่า หลีกเลี่ยงการเข้าพิธีทุกชนิดที่เป็นพิธีที่ ที่มันสุ่มเสี่ยง เพื่อนเพื่อนชวนหรืออะไรอย่างนี้นะญาติชวนบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อย่าไปเด็ดขาด มีอะไรคุณมาถามผม แต่ผมพูดนะผมเล่าซะเหมือนจริงเลยนะ เพราะฉะนั้นความฝันเนี่ย พวกเราไปตีความเอาเองแล้วกัน นะเพราะมันคือความฝัน ผมก็บอกได้แค่นี้แต่ สิ่งที่ผมสอน มันมีอะไรที่แฝงอยู่ ไปตีความเอานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนหนักแน่นอยู่ในพระรัตนตรัย อย่าไปฟังใครง่ายๆในการเข้าพิธีบ้าๆบอๆโดยเฉพาะการรับขันอย่าทำเด็ดขาดครับสวัสดีครับ